เพื่อนๆครับ วันนี้หมอมีแคมเปญดีๆ มาบอกเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เนี่ย Cosdent เราเองครบรอบ เก้า ปีแล้วนะครับ มีจัดแคมเปญ Cosdent Smile Design ยิ้มได้แล้ว พร้อมกับเราจะมีการแจกฟรีออกแบบรอยยิ้ม แล้วก็ทำวีเนียร์ฟรีกับทาง Cosdent เลยนะครับ วิธีการง่ายนิดเดียวครับ
ฉลอง เก้า ปี ยิ้มได้แล้วกับ Cosdent ออกแบบรอยยิ้มพร้อมทำวีเนียร์กับ Cosdent เพียงทำตามกติกาดังนี้ ให้คุณทำ Short Video ลง TikTok ระยะเวลาไม่เกิน หนึ่ง นาที โดยในคลิปจะต้องประกอบไปด้วย แนะนำตัวแบบนางงาม บอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากทำวีเนียร์กับ Cosdent เหตุผลที่อยากจะทำวีเนียร์กับที่ Cosdent นั่นก็คือ ใส่แฮชแท็กยิ้มได้แล้วแฮชแท็ก cosdent smiledesign ให้ครบ ตั้งค่าคลิปเป็นสาธารณะ และนำลิงก์มาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ใน Facebook ของ Cosdent ได้เลย ระยะเวลาการร่วมสนุกตลอดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้
มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ
มาเริ่มสนุกกันเยอะๆนะคะ
มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
ประกาศผลผู้โชคดีภายในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โดยการคัดเลือกของกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุดค่ะ